รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาเติมสาระความรู้กับรายการ Doctor.Smith แล้วนะครับตลอดสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กับน้องเบนนะครับคุยกันเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องผิวแห้งและก็ปัญหาผิวพรรณทั้งหลายครับมาคุยกันต่อดีกว่านะครับเกี่ยวกับเคล็ดลับในการดูแลผิวให้เพิ่มความชุ่มชื้นและก็ห่างไกลจากปัญหาผิวแห้งนั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 อือหือ
อย่างน้องเบนก็แชร์มาแล้วเนาะว่าปกติก็จะดื่มน้ำให้เยอะขึ้นใช่ไหมครั่บ
ใช ค่ะ แล้วก็ทานวิตามินซ
รับประทานวิตามินซี
ี
นะครับแล้วก็ทาครีม
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ต่างๆนะครับจริงๆเนี่ยนะครับพี่โอก็มีเคล็ดลับนำมาฝากกันด้วยของที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยแก้ไขปัญหาผิวแห้งได้ด้วยนะ
อย่างเช่นอะไรคะพี่โอ๊ค
เอออันนี้อยากรู้แล้วใช่ไหม
อยากรู้
นะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับก็พวกน้ำมันต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
น้ำมันพืชน้ำมันหมูไม่ใช่
น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะเชื่อป่ะเออ
ฮะ จริงเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็ตามเนี่ยมีคุณสมบัติความเป็น occlusive จำได้ป่ะ occlusive คือพวกเคลือบผิวใช่ไหมครับบริเวณที่แห้งแล้วก็ด้านมากๆเนี่ยสามารถใช้พวกน้ำมันมะกอกนะครับหรือว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะครับนำมาทาบริเวณนั้น
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ อื ม
ก็ทำให้ผิวเนี่ยนุ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ส่วนบริเวณผิวหน้าเนี่ยนะครับอาจจะต้องเป็นอะไรที่มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ อย่างพวกวาสลีนอย่างนี้ได้ไหมอะ
วัสลีนจะเหมาะกับริมฝีปากนะครับบริเวณที่แห้งด้านนะครับเช่น
อ๋อ ค่ะ
จมูกเล็บนะครับส้นเท้านะครับแล้วก็ข้อศอกนะครับถ้าทาหน้าไปเลยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นกลุ่มพวก
อืมค่ะ
occlusive อาจจะทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็รู้สึกเหนียวเหนอะหนะได้จะเห็นเลยนะครับว่าคนที่มีปัญหาผิวแห้งเนี่ยจะมีปัญหาว่าไม่สามารถทำทรีทเมนต์หรือว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่พวกผลัดเซลล์ผิวได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้องเบนเนี่ยเคยใช้ไหมครับพวกที่แบบ
ที
สค่รับขัดผิวอะไรเงี้ย
ใช้ค่ะก็ใช้บ้างแต่ก็
มีปัญหาไหมถ้าผิวแห้ง
ไม่ถ้าสมมติถ้าช่วงเวลามีหน้าแห้งหนูก็จะเลี่ยงไปเลยว่าหนูจะไม่ทำ
ๆอ๋อ ไม่กล้าทำเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับจริงๆคนที่มีปัญหาผิวแห้งเนี่ยนะครับเราจะไม่แนะนำเลยให้ใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มพวกที่ไปขัดนะครับอย่างแรงที่สุดที่ทำได้คือใช้นมสดนี่แหละ
ค่ะ
หรือว่าพวกโยเกิร์ตเนี่ยเพราะว่าในนมสดเนี่ยมันจะมีกรดอยู่นิดๆกรดพวกแลคติกนะครับเวลาทาเนี่ยนะครับมันเป็นน้ำใช่ไหมมันไม่สามารถจะทาลงไปบนผิวตรงๆได้
นม ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็อาจจะใช้แผ่นมาสเนี่ยไปชุบเอาไว้อ่า
อือฮะ
หรือใช้พวกผ้ากอซอะไรเงี้ยชุบไว้ก็ได้แล้วก็มาประคบ
ค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเอาชุบกับสำลีได้ไหมอะพี่
อ่า ได้เหมือนกันครับก็จะเป็นการผลัดเซลล์ที่อ่อนๆนะครับแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นไปด้วยในตัวนะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เขาบอกว่าถ้าใส่เอานมมามาร์กหน้ามันจะแบบทำให้นุ่มใช่ไหม
อ่าใช่ถูกต้องเพราะมันมีทั้งน้ำมันแล้วก็มีทั้งกรดแลคติก
ค่ะ ค่ะ
ทำให้หน้าเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับไม่ต้องไปใช้พวกสครับที่รุนแรงเกินไป
อืมค่ะ
นะครับนอกเหนือจากเคล็ดลับจากพี่โอ๊คแล้วนะก็ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากค่ะไม่ยากเราสามารถแบบเอานม
ทำได้นะลองไปลองใช้ดูแล้วกัน
ที่เราแบบกินอยู่ทุกวันนะเอามา
อ่า
พอกหน้าได้ด้วย
วันนี้นะครับก็ได้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วครับหมดเวลาแล้วสิครับสำหรับวันนี้นะครับ
โอ้ยเร็วจังเลย
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเช่นเคยทุกวันศุกร์เรามีเมนูสุขภาพดีๆนำมาฝากกันครับวันนี้ผมและน้องเบญลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เคล็ดลับดูแลผิวกันเหี่ยวแห้งเช้าใช้น้ำเปล่าล้างหน้าอาบน้ำที่อุณหภูมิปกติอย่าอาบน้ำนานเกินไปบำรุงผิวขนาดผิวเปียกหมาดๆใช้มอยเจอไรเซอร์รักษาความชุ่มชื้นว่านหางจระเข้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการบำรุงผิวนะครับที่สำคัญอย่าขัดผิวไม่ว่าจะด้วยสิ่งใดบ่อยเกินไปออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจรับรองห่างไกลจากปัญหาผิวแห้งแน่นอนครับ